แต่หนึ่งเรื่องที่ YOUNGGU เจอเยอะสุดนั่นก็คือดราม่า
ดราม่าแน่นอนเขาด่าเยอะดราม่าเยอะ
เยอะไหม เยอะมาก
ใช่
ถ้าไล่หรือเพราะอยู่นานด้วยไหม
ไม่เกี่ยวครับเพราะผมทำตัวให้เหมือนคนอื่นเขาด้วยผมก็แสบๆของผมซ่าๆของผมแบบว่าเหวี่ยงๆของผมสไตล์
อืม อืมอืม
free speech นะฮะแล้วก็เรียนอินเตอร์มาแล้วก็รู้สึกว่าคนไทยก็อาจจะไม่ค่อยกล้าพูดอะไรแบบนี้แต่ผมก็แบบเอาเรียนอินเตอร์มากูก็
อืม เต็มที่
อยากพูดอะไรก็พูดแล้วกันอะไรเงี้ยครับก็ใครอยากจะมานั่งเช็คผมทีหลังหรืออะไรก็จะเช็คผมได้ <laughs>
ซึ่งรับมือได้ไหมหมายว่าอันนี้
ก็รับมือ
แบบโอ้โหคนเป็น FC ก็จะแบบโอ้โหเหี้ยยังกูไม่เอาอีกแล้ว
รับมือได้ไหมเนี่ยรับมือใน Facebook ก็ได้ในคอมเมนต์ได้แต่ตัวจริงเนี่ยบางทีมีเรื่องก็มีเนี่ยล่าสุดเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยผมไป airport ผมก็มีเรื่องกับเด็กคนหนึ่งเขาก็เหมือนแบบว่าแซวเล่นผมเลยผมไม่ชอบผมก็ขึ้นเหมือนเพราะว่าบางทีเขาก็กวนต่อหน้าเราแล้วพูดต่อหน้าเราที่เราไม่ชอบ
อืมอืม
เราเก็บอารมณ์ไม่ได้แน่นอนเราก็คนเหมือนกันถูกไหมครับพี่
อืมอืม
ให้มานั่งแบบเฮ้ยผมไม่มีค่ายผมไม่ได้ไปนั่งแบบเฮ้ยห้ามทำปฏิกิริยาอย่างนี้ผมก็ปฏิกิริยาที่ไม่ค่อยดีกับใส่เขา
อืม
อะไรเงี้ยเขาบอกเขาติดตามผมมานานแล้วขอถ่ายรูปหน่อยเขาก็วิดีโออะไรเงี้ย
อืมอืม
วิดีโอผมก็ยิ้มแย้มผมก็ nice ฮะสไตล์ไม่มีอะไรติดตามมานานมากเลยฟังเพลงมานานมากเลยครับนู่นนี่นั่นผมก็ยิ้มยิ้มใหญ่เป็นไงเจอเพื่อนผมก็ยืนอยู่ด้วย สักพักบอกติดตามเมื่อวานนี้
กวนตีนกูแล้วนี่
กวนตีนเลยผมก็กระชากคอนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผมก็ไม่อยากทำหรอกที่ผมต้องพากาศไปด้วยเพราะผมไม่อยากเจอคนกวนส้นตีนผม
อืม
มากกว่าผมไม่อยากไปทำอะไรใคร